สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ AION Milestone นะครับ และจะพาไปชมงานครับ Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ครับ โดยกิจกรรมในงานนี้นะครับ จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาจนถึง เจ็ด เมษายนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถ AION ต้องไปชมครับ เพราะว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆ มีรถปีกนกให้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ารถในงานของ AION มีอะไรกันบ้างไปจ้ะ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธของ AION เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าบูธสวยงามมากฮะ หรือจะเถียงอ่ะไปดูข้างในกันไปครับ รถ AION อ่ะเฮ้ย มันสวยๆเต็มเลยนะ เขาบอกว่าตัว สี่เก้าศูนย์ เนี่ยเขามีของแถมด้วยนะ เป็นพวกเต็นท์แคมปิ้งทั้งทั้งหลายนะครับ และสาย วี ทู แอล นะฮะ แล้วเขาแถมตัวนี้ด้วยฮะ เบาะลมสำหรับตัว AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ นะฮะ มีเบาะลมให้ด้วย มีสาย วี ทู แอล นะครับ มีอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆนะครับ ฟิล์มพรมพยางกรอบป้าย จริงๆ เป็น one price ซื้อที่ไหนก็เหมือนกัน แต่ถ้าอยากได้บริการที่ดีถึงใจ AION Milestone ครับ และตอนนี้เราอยู่กับ Hyper จี ที คันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันอ่ะ อ่าเฮ้ย คือแบบ มันเหมาะมากฮะ <laughs> ถ้าบอกว่าราคาล้านกว่าๆนะ แล้วได้รถ ประมาณแบบนี้นะ ถือว่าโอเคนะ panoramic นี่สุดเลย wireless charger มีเรียบร้อยนะครับ หน้าจอน่าจะประมาณ สิบห้าจุดหก นิ้ว มีความแบบ luxury supercar มากนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นนะแต่ว่าประตูปิดไง และเดี๋ยวเราจะพาไปดูรุ่นท็อปสุดนะครับของ AION นะฮะ Hyper เอส เอส อาร์ นะครับ เห็นว่าราคาอยู่ประมาณ เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถึง แปดเก้าเก้า นะครับ และนี่คือ Hyper เอส เอส อาร์ เป็นรถที่สีสวยมากนะฮะ นี่ และนี่ครับผมภายในของซุปเปอร์คาร์เป็นรถสองที่นั่งฮะ ไม่ต้องเก็บของเลยฮะ โอ้โหจะเบาะแบบสุดยอด อย่าลืมนะฮะ ถ้าสนใจนะครับ เราเปิดรับจองเหมือนกันนะฮะ รุ่นนี้นะครับ ที่ AION Milestone นะครับผม สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาถามน้องกันคันนี้มันมีอะไรยังไงมั่งฮะ
ค่ะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถสปอร์ตไฟฟ้า เอส ยู วี คือแบบรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะค่ะ
ครับพรีเมียมมากเลยนะฮะ
ใช่ ทางไอออนก็มาเปิดตัวตั้งแต่ Expo เมื่อ last year แล้วค่ะตอนใช่ค่ะ
อ๋อเมื่อปลายปีเนาะ
เมื่อปลายปี
เออแต่ว่าอันนี้ก็เปิดรับจองแล้วด้วยนี่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เปิดรับจองตั้งแต่อ่าช่วงเดือนธันวาแล้วค่ะ
อ๋อ โอเค
ก็ยอดจองก็ตอบรับถือว่าดีเลยค่ะ
นี่เป็นไงล่ะ โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โอ้โห ไง และเราอยู่กับ Hyper จี ที นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องเขาดูว่า Hyper จี ที คัน เฮ้ย สีนี้สวยมาก สวยมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากรู้ข้อเสนอสุดพิเศษ
อ่าสำหรับข้อเสนอสุดพิเศษนะคะ ที่ทาง AION ของเราจัดให้นะคะ เริ่มต้นด้วยค่ะ เรามีการันตีนะคะ สูงสุดถึง แปด ปีค่ะ หรือว่า สองแสน กิโลเมตร ทั้งแบตเตอรี่ใครที่กังวลเรื่องแบตเตอรี่เราการันตีให้ แปด ปี มอเตอร์การันตี
อืม
แปด ปี แล้วก็ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เราก็การันตีอีก แปด ปีเช่นเดียวกัน
อ๋อ
ใครที่กังวลเรื่องระบบรถยนต์ไฟฟ้าว่าอุ๊ย
อย่างนี้
มันจะพังมันจะเสียง่ายเสียเร็ว
มันเหมือนเป็นแคมเปญแปดแปดแปดเลยนะ
อ่าแปดแปดแปดยังไม่หมดประกันรถอีกแปด
อ๋อ ครับ
ปี
ไอ้
อ่าแล้วก็นะคะเรายังมีการดูแลหลังการขายอะไหล่ไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีบริการอะไหล่พร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายใน ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยถึงเลย
นี่ นี่
ถ้าซ่อมรถนานเกิน สาม วัน เรามีค่าใช้จ่ายในการเสียเวลามีรถให้
จริงป่ะ
อ่ะจริง
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ อันนี้เขาสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคแบบชัดเจนเลย นี่อย่างไงดีดนิ้วเลย
ฉะนั้นหมดกังวลเรื่องแบตเตอรี่ได้เลยค่ะเรารับประกัน
ครับ
แปด ปีแบตเตอรี่
ครับ
สิบสอง โวลต์เนี่ย เรารับประกันอีก หนึ่ง ปี ยางรถยนต์เรารับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็ม เราติด home charger ให้ฟรีอีกด้วย
นี่ ใบจองอยู่ไหนใบจองมา
จองเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเฮ้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ๋งอ่ะ มาแน่นมากเลย และนี่คือด้านหลังของบูธ AION นะครับที่เอาไว้รองรับลูกค้านะครับที่จะเข้ามาจองกันในงานนะฮะและอย่าลืมนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาดูบูธ AION ในงานนะครับและไม่มีบัตรสามารถทักถามได้นะครับที่ AION Milestone นะครับมีเจ้าหน้าที่รอรับและคอยให้บริการลูกค้ารับจากหน้างานเข้ามาในงานเลยพามาดูรถสวยๆที่บูธ AION เลยนะครับและนี่คือบรรยากาศคร่าวๆบนบูธ AION เดี๋ยวเป็นลุ้นราคากันครับว่า สี่เก้าศูนย์ มีแคมเปญอะไรและ สี่หนึ่งศูนย์ ราคาเท่าไหร่ไปกันครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
Hyper H T 顶配版价格不超过一百九十九万九千九百泰铢，车展期间一万泰铢定金抵五万，限量两百台。我们的新车预计将在七月上市，八月正式交付。
另外，昨天我们也同步发售了 AION Y Plus 四百一十版 Premium 版本，售价为八十五万九千九百泰铢，满足用户更加多元化的需求。